สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางของเลขที่หลายท่านน่ะถามมานะคะ ทั้งหมดเลย ก็ไม่หลายชุดนะ มีอยู่ไม่กี่ชุดเองนะคะ แต่ว่าที่เอามาฝากในวันนี้เนาะมันก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่ว่าหลายท่านน่ะอยากให้จ๋าหามาให้นะคะ วันนี้นะจะเป็นเหนือเมฆนะ เหนือเมฆทั้งหมด จะเป็นชุด 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดของแอดวิมลพวงน้อยนะคะ ถนนสายบางนาตราดซึ่ง 2 เจ้านี้นะจะชอบจับคู่กันนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะที่บอก ฝากบอกเอาไว้นะว่า งวดนี้นะคะคือให้ดูในชุดนี้นะจะฟันธงไว้ให้ เดี๋ยวยังไงนะคะก็จะมีเลข ที่ว่าเชือกผูกคอเขาเอามาทำเลขอะแล้วมันได้นะแล้วมันมีอยู่2เจ้าให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะ แล้วคราวนี้มันเป็นเลขชนที่แบบว่า ก็สวยอะอย่างจ๋านะวันนั้นอะฝันได้80กับ84ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าแต่ว่าก็บอกเพื่อนๆเอาไว้เผื่อว่าจะเอาไปลุ้นโชคเนาะ อันนี้นะคะก็คือฝากบอกเอาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปดูข้อมูลนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาบอกเนาะว่าถ้ามันชนแล้วอ่ะมันน่าจะเอาตัวไหนไปลุ้นกันดูนะคะ ค่ะมาเริ่มที่ชุดแรกนะคะสำหรับชายนิรนามเนาะวันนี้อ่ะไม่พูดมากเจ็บคอจัดให้เลยชุดเดียว169แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมตัดชุด2ตัวด้วยนะคะ นั่นก็คือ16 69แล้วก็19อันนี้นะให้เพื่อนๆลองเอาไปลุ้นกันดูต่อมาเลขชุดนี้นะถ้าจะเน้นนะ683อันนี้ตัวเน้นเลยแล้วก็694ชุด3ตัวถ้า2ตัวจะเป็นชุดล่างตรงๆ83 84แล้วก็93 94อันนี้นะคะถ้าชอบอ่ะจะเน้นที่เลข93ต่อมาเลขนี้ของแอดบรรจงกรรมมาขออภัยนะคะแอดบรรจงมากรรมสลับไปสลับมานะส่งให้แล้วนะงวด1กันยานะคะบน649ชุด2ตัวนะจะมี49 26 15แล้วก็62ซึ่งถ้า49เนี้ยค่อนข้างที่จะให้มากันหลายเจ้า ถ้าเป็นแอดเหนือเมฆนีออนงวดนี้ให้มา157 158 2ชุดนะชุด3ตัว2ชุดอันนี้จะเป็นของเหนือเมฆไม่ใช่เหนือเมฆเฉยๆนะคะจะเป็นเหนือเมฆนีออนเนาะอันนี้จะเป็นตัวบนถ้าชุด2ตัวก็ตัด57กับ58ด้วยอันนี้นะเหนือเมฆนะคะที่หลายท่านนะเคยได้ดูแนวทางไป ชุดนี้นะคะจะเป็นล็อกบนนะให้มา382หางเดียวแต่ว่าเพื่อนๆก็ตัดชุด2ตัวด้วยนะ38 82แล้วก็32ถ้าชุด2ตัวจะเด่นล่างเหนือเมฆนะคะเด่นที่25แต่ว่าตัวกันนะจะกันที่85 อันนี้นะถ้า25กับ85ถ้าระหว่างจ๋านะจ๋าชอบ85มากกว่าแต่ว่าถ้าเขาให้เน้นมา25ก็จัด25เอาไว้ก่อน รัฐบาลไทยสายล่างงวดนี้นะให้มาทั้งหมด3ชุดจะมี58 79แล้วก็93ตอนนี้นะคะ93 94นะยังคงมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็83นะ ชุดนี้ โค้งสุดท้ายถ้าไม่อั้นให้จัดไป286 2ตัว86นะล่าง1441ถ้าชุด3ตัวถ้าตัดออกมาให้หมดเลยนะจะมี86แล้วก็28แล้วก็26ด้วยอันนี้นะคือตัดทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมา บนนะคะบนจะออก275นะ275 752 257เน้นๆที่275ล่าง62ชุดเดียวนั่นแหละนะคะแต่ว่าเป็นคู่โต๊ดไงแต่ว่าถ้าจะเน้นตัวไหนก็คือว่าให้เน้น275นะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะ พรุ่งนี้เว็บเปิดอันนี้ก็ให้ข้อมูลมาก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะ2ตัวบนตรงๆตามนี้เลย9449 8338แล้วก็7227นะถ้าผิดก็ขออภัยถ้าถูกก็ยินดีด้วยซึ่งเลขนี้นะคะจะเป็นชุดของคุณลักษณ์สุภลักษณ์นะซึ่ง ตามความเป็นจริงอันนี้คือเขาแจ้งไว้นะว่ามัน มีคนทำขึ้นนะแต่ว่าตัวเลขก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าให้เน้นจริงๆจะเน้นที่94กับ83นะคะ สำหรับของสายบางนาตราดกับแอดวิมลพวงน้อยซึ่งหลายท่านนะรอชุดนี้มาตีคู่กันงวดนี้นะให้เพื่อนๆดูเลยนะชอบ จากชุดไหนก็ลองลุ้นกันดูนะคะระหว่าง2เจ้านี้ ก็ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะเลขสวยด้วย เลขร้านทองนะเม็ดเดียวบนนะ ของแท้นะล้านเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าแล้วก็ต้องลองลุ้นดูละกันนะดูไว้เป็นแนวทางนะ3ตัว708ต่อมาชุด2ตัวร้านทองเช่นกันนะ ให้มาเม็ดเดียวล่าง19อันนี้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามาอย่างนั้นนะคะ เลขร้านทองเขาบอกว่าของแท้ก็แท้ตามเขานิดนึงนะคะ ต่อมาเลขนี้ จะเป็นพิธีนะคะที่ว่าเอาเชือก คนผูกคอ มาทำนะ งวดนี้มันจะมีมา2ชุดนะ ซึ่งชุดนี้จะได้มา881จะเป็นชุด3ตัวให้เพื่อนๆตัดนะ88กับ81ด้วยแล้วคราวนี้อันนี้นะคะอีก1ชุดนะเลขเชือกผูกคอทำพิธีเข้าไม่เข้าก็คือแอดไม่รู้แน่นอนนะคะคือถ้าชอบก็แค่จัดก็แค่นั้นเนาะเอาไว้เป็นแนวทางถ้า แนวทางมันมาแบบไหนเนาะอันนี้นะจะได้มา8118 ของแอดนบนะหลายท่านถามมานะคะงวดที่แล้วเข้า23งวดนี้นะจัดให้908นะ3ตัว908 2ตัว8008 9009แล้วก็9889อันนี้ชุด2ตัวกับ3ตัวที่จับออกมาให้เพื่อนๆน่ะเอาไปเสี่ยงโชคดูก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะของแอดนบ เดี๋ยวยังไงนะคะถ้าจะชอบชุดไหนเดี๋ยวไปฟังจ๋าอีกรอบนะเดี๋ยวจ๋าสรุปให้แล้วกันนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ดูข้อมูลไปแล้วเนาะมันก็ เป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามารวมกันนะคะแล้วคราวนี้ถ้าอย่างเพื่อนๆบอกว่าแล้วจะจับตัวไหนดีนะคะคืออันนี้นะจะลองเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะก็แค่เป็นบางส่วนแค่นั้นถ้าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะจับชนแล้วก็ จะน่าลุ้นนะคะก็จะมี93 94ใช่ไหมแล้วก็83 84นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาซื้อล็อตกันได้ไหมเพราะว่าตอนนี้นะมันก็ใกล้วันแล้วนะวันนี้วันที่30แล้วเนาะก็อีกแค่2วันเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันดังนั้นนะวันนี้คือถ้าเป็นชุด93 94อ่ะจ๋าก็บอกไว้ก็ หลายวันแล้วแหละนะคะก็คือว่าบางท่านนะก็บอกว่าชอบชอบก็ลองจัดดูนะคะเผื่อว่าจะมีโชคเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าเพื่อนๆนะถ้าชอบเลขฝันอย่างเงี้ยก็ลองเอาเลขที่จ๋าได้จากฝันไปลุ้นดูเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่า ฝันแล้วค่ะเนี้ยเหมือนเขาบอกว่างวดนี้ให้ลองเล่นดูอ่ะ880กับ84ใช่ไหมแต่ว่าในคลิปเนี้ยที่ลองจับชนอ่ะมันจะเป็น83 84แล้วก็93 94เนาะอันเนี้ย <laughs> มันก็เป็นตัวเลขที่แบบเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบ น่าลุ้นแล้วก็มาแรงด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คงจะไม่สู้792หรอกเนาะ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจจ๋าเนาะก็ยังไงก็ลองเอาไปลุ้นกันดูถ้ามีโชคจ๋าก็ดีใจด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ